อันนี้จะเป็นต้นอีลอกนะครับผมที่ถ้าคนไม่มาเอาก่อนนะครับผมถ้าคนไม่มาเอาก่อนเนี่ยก็คือหมูจะขึ้นมากินนะครับส่วนมากจะหมูป่าจะขึ้นมากินหน่อไม้ แล้วก็คนก็จะไม่ได้นะครับผม นี่ครับถ้าประมาณน้อยๆแบบนี้ผมจะไม่เอานะครับผมจะเอาใหญ่ๆนี่ครับผมโอ้ย พอดีมือใบคักอยู่ได้นี่ก็ได้นี่ครับ เมื่อกินกับข้าวฮ้อนๆนะครับข้าวฮ้อนๆแซ่บเพื่อเดียวนะครับ นี่จะเป็นว่านนะครับผมก็ ดอกน่าจะเป็นสีขาวนะครับผมอันนี้จะเป็นต้นว่านที่อยู่บนภูเขานะครับผม
อันนี้ก็ทุบ
อันนี้จะเป็นต้นอีลอกนะครับผมที่ชาวบ้านนำมานึ่งนะครับนึ่งหรือว่าแกงนะครับอันนี้ จะแกงใส่หน่อไม้จะก็อร่อยมากๆเลยนะครับผมนี่ เขาชอบเอาไปแกงใส่หน่อไม้แล้วก็นึ่งลวกจ้ำแจ่วนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็น ว่านตุหมูบนะครับนี่ ก็เป็นว่านตุหมูบสามารถเอาไป จ้ำแจ่วกินกับแจ่วบองอร่อยมากๆเหมือนกันนะครับผม อันนี้จะเป็นยอดประมาณนี้พอเก็บได้แล้วนะครับนี่ ก็ออกใกล้ๆกันกับว่านอีลอบนะครับผม ตรงบริเวณนี้ก็จะมีป่าหน่อไม้นะครับผม ซึ่งป่าแถบนี้หน่อไม้จะเยอะมากนะครับผม ส่วนมาก ถ้าเป็นวัวเป็นควายขึ้นมามันก็จะมากินนะครับอันนี้มันไม่ได้ขึ้นมา แล้วก็ ชาวบ้านนะครับผมที่ขึ้นมาเขาก็จะมาเก็บหน่อไม้นะครับนี่ หน่อไม้ก็จะออกประมาณนี้นะครับผมนี่ หน่อไม้ก็เริ่มออกแล้วนะครับ โอ้โหนี่ครับผม หน่อไม้กลางป่านะครับผมอันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้ไหล เริ่มออกแล้วนะครับผมหน่อไม้ไหลหน่อไม้โฮหน่อไม้ไผ่ไหม้นะครับหน่อไม้ไผ่เขาเอิ้น ก็เริ่มออกแล้วนะครับผมนี่ยอดสวยๆเลยนะครับผมอันนี้ก็เก็บไปทุบได้นะครับนี่ใบแล้วก็ทุบนะครับ ทุบเอาไปแกงแบบนี้ นี่ก็สามารถแกงได้นะครับผมก็สิเอาซะตอนแรกว่าผมสิบ่เอาแล้วละนี่ ก็เก็บไปแกงนะครับผม ยอดน้อยๆน้อยๆแน่ๆนี่ครับเก็บไปแกงผมก็บ่ได้ถือถุงมานะครับผมก็ชี้ยัดใส่ถุงผมนี่ละ นี่ครับ นี่ก็หน่อไม้แต่ว่า ตัวนี้ถ้าเราเก็บได้นะครับ ยังไม่สามารถเก็บได้ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ หน่อมันกระทะละออกนะครับบางต้นก็หน่อก็จะออกนะครับแต่ว่าคนไม่มาเอาก่อนนะครับผมถ้าคนไม่มาเอาก่อนนี่ก็คือหมูจะขึ้นมากินนะครับส่วนมากจะหมูป่าจะขึ้นมากินหน่อไม้ แล้วก็คนก็จะไม่ได้นะครับผม ตรงบริเวณนี้หมูชอบขึ้นมากินหน่อไม้ นี่ครับ เสียงนกตัวนี้ก็คือ ยังร้องอยู่นะครับเพราะว่าตรงบริเวณนี้ก็ยังค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยนะครับผม ก็จะมีเสียงนกเสียง สัตว์อื่นๆนะครับผม โอ้โห นี่ครับเก็บหน่อไม้ไปแกงนะครับผมนี่ โอ้โหนี่เก็บยอดน้อยๆนะครับเอาเมื่อแกงนะครับนี่ก็น่าจะเก็บไม่ได้นะครับผมเพราะมันยาวแล้วต้องเอา ส่วนที่ น้อยๆนะครับไปแกง นู่นครับกรงนั้นก็มีแต่ว่าผมก็คือสิบ่ได้ไปไกลนะครับ ก็จะน่าจะเก็บตรงบริเวณนี้นะครับผมเพราะว่าตรงบริเวณนี้ หน่อไม้เล็กๆน้อยๆมันออกเยอะนะครับผม เขาเอิ้นหน่อไม้ไผ่นะครับหน่อไม้ไผ่ไหม้อยู่ฝั่งนู้นก็จะมีนะครับ ก็จะหาดูนะครับผมตัวไหนเก็บไปได้ก็จะเก็บนะครับ นี่ครับแหนง โอ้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  น้ำ แหนงหน่อไม้น้อยๆอย่างสีนะครับแต่ว่า มันยาวแล้วนะครับผมไม่สามารถเอาไว้ได้นะครับแบบนี้นี่ มันต้อง ถ้าเท่านี้สามารถเก็บไปได้นะครับสามารถเก็บไปแกงได้แต่นี้ถ้ามันยาวแล้วมันจะเล็กนะครับนี่ยอดมันก็จะเล็ก เราก็ไม่สามารถที่จะเก็บไปแกงได้เราต้องรอต้นที่อ่อนๆนะครับเราถึงจะเก็บไปแกงได้นะก็ยังหาเลาะหน่อไม้ไฟไหม้อยู่นะครับผม โอ้โหอันนี้ก็น่าจะเก็บได้อยู่ นี่ครับผม ถ้าประมาณนี้ก็คือสามารถเก็บได้นะครับนี่ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับนี่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ก็เก็บได้ อันนี้ก็ยังอ่อนๆนะครับนี่ถ้ามันอ่อนก็เก็บได้นะครับผมนี่เราก็จะได้หน่อไม้มาประมาณนี้นะครับผม เราก็มาดูในส่วนของตัว ต้นนี้ อ๋อได้อยู่นะครับเราก็จะเด็ดเอาที่แบบนี้นะครับนี่ เราก็สามารถกินได้ตรงบริเวณนี้ของมันนะครับ เอาไปแกงนะครับผมแกงอร่อยมาก ต้นนี้ก็ ยังออกอยู่นะครับนี่ ก็ดูตรงบริเวณไหนที่มันออกเราก็จะสามารถเดินไปเก็บได้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ส่วนตัวนี้เราก็จะไม่เอานะครับนี่ไปถึงบ้านเราก็จะเอาออกนะครับแล้วก็จะใบเอาตัวที่มันกินได้นะครับ โอ้โห นี่โอ้ยอดนี้ได้นะครับผมนี่ หน่อไม้สวยมากโอ้โห อันนี้เราก็จะตัดครึ่งนะครับเราก็จะตัดครึ่งประมาณนี้นะครับ โอ้ต้นนี้ได้เยอะจริงครับผม จะเอาไปแกงตอนเย็นนะครับนี่โอ้ ก็จะหักให้มันน้อยๆนะครับแล้วก็จะมาเสียบใส่ถุงผม นี่ครับ ถ้าประมาณน้อยๆ แบบนี้ผมจะไม่เอานะครับ ผมจะเอาใหญ่ๆ เดี๋ยวลองมาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็เล็กเหมือนกัน ส่วนมากถ้าจะได้ยอดใหญ่ๆ ประมาณนิ้วมือ เราต้องสามารถ ไม่สิ เราต้องเก็บในต้นใหญ่ๆ นะครับผม เราก็ต้องหาดูว่าต้นไหนใหญ่ เราก็สามารถไปเด็ดเอานะครับ นี่ ลองมาดูต้นนี้ดูเบิ่งนะครับ ว่ามันสิมีให้เก็บบ่นะครับผม โอ้ มีอยู่แต่ว่าบ้งกือมันกินแล้วนะครับผม ตัวไหนที่บ้งกินเราก็จะไม่เอานะครับผม เราก็จะหาตัวที่ไม่มีบ้งกินนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ป่านะครับผม เฮากะสิมาเลอะนะ โอ้ นี่ได้อยู่นะครับผม ตรงบริเวณนี้ นี่ อันนี้บ่ยาวปานใดนะครับ นี่ ไม่ยาวเท่าไหร่ก็เก็บได้นะครับ นี่ เราก็จะดึงตัวนี้ออกนะครับ เราเก็บแล้วเราก็จะดึง อันไหนที่ยอดน้อยๆ เราก็จะไม่เอานะครับ เราก็จะเอายอดใหญ่ๆ แบบประมาณนี้นะครับ นี่ โอ้ย โอ้ย ใหญ่ครับผม นี่ ใหญ่คักแท้ ผมก็สิได้เอาเมือแกงกินแลงแล้วบัดนี้ โอ้ พอได้แก่อยู่นะครับ เดี๋ยวก็หาเบิ่งรอบๆ นี้ก่อน นี่ครับผม แหนงนี้ก็ได้นี่ โอ้ย นี่ พอดีทุบนะครับนี่ อึ๊บ หน่อไม้ป่าคือต้องหากินช่วงนี้นะครับผม ช่วงที่ฝนตกเซานะครับ เป็นช่วงที่ฝนซา คือแบบว่าฝนโฮยนะครับผม ถ้าเป็นช่วงฝนโฮยกะจะมีหน่อไม้ให้เก็บนะครับ เป็นหน่อไม้เอามาแกงนะครับผม อันนี้เป็นหน่อไม้ป่านะครับ เป็นหน่อไม้ป่า มันมีหลายซื่อนะครับ เขาเอิ้นนั่นหน่อไม้โฮะ หน่อไม้ไหล แล้วก็มีหน่อไม้ไผ่ แล้วก็ โอ้ มีหลายหน่ออยู่นะครับ มีหลายชนิดอยู่ ถ้าเป็นหน่อไม้นะครับผม ผมก็สิเก็บเมือแล้วก็จะเอาเมือแกงที่บ้านพร้อม โอ้ นี่มาเจออีกกกหนึ่งแล้วครับผม นี่ นี่ โอ้ย คักแท้ ยอดนี้พอดีคักนะครับผม เด็ดเอานะ <laughs> เด็ด ผมสิเว้าเด็ดคือผักหวานแล้วนะครับผมก็ได้ เก็บผักหวานหลาย เวลามาหาหน่อไม้พอแล้วเก็บหน่อไม้นะ นี่ครับผม โอ้ย พอดีเมือใบคักอยู่ได้ นี่ก็ได้นี่ครับ เมือกินกับข้าวฮ้อนๆ นะครับ ข้าวฮ้อนๆ แซ่บคือเดียวนะครับ แซ่บปานหยัง ได้อาหารบ้านป่าแล้วนะครับผมนี่ บ่ได้ซื้อบ่ได้หยังดอก อยากกินก็เข้ามาหากินในตามภูตามผานะครับผม เป็นหนุ่มบ้านป่านะครับ บ่าวบ้านป่าหน้าดอนนะครับ หากินหนูกินแล่นหมูกระแตดอกเห็ดโอมนะครับ เขาเอาก็ได้ ไป ก็ ว่าจะมาเอายอดใหญ่ๆ นะครับผม แต่ว่ามีคนมาเอาก่อนแล้วนะครับนี่ โอ้โห ไม่ทันชาวบ้านที่ขึ้นมาก่อนนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาแหนงน้อยมันก่อนนะครับนี่ ผมก็จะเด็ดเอาแหนงน้อยมัน อันนี้น่าจะขึ้นมาใหม่นะครับผม แหนงนี้ แต่ถ้าเป็นอีกสองสามแหนงก็คือชาวบ้านเก็บเอาไปแล้วนะครับผม น่าจะเป็นชาวบ้านขึ้นมาหาไปแกงนะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้ไกลจาก ตีนเขานะครับ ก็จอดรถแล้วก็ขึ้นมาหาได้เลย เพราะว่าตรงบริเวณนี้ ป่าหน่อไม้ค่อนข้างจะเยอะ นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป่า เป็นหน่อไม้ แต่ว่าอันนี้มันไม่มียอดนะครับผม มันไม่มีหน่อ แล้วก็จะเป็นต้นนู้นนะครับ หน่อไม้ไฟไหม้นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็เป็นดงนะครับผม หน่อไม้ตรงบริเวณนี้ ก็ต้องม่นเข้าไปหานะครับ ดูในกล้องอาจจะไม่เยอะนะครับผม อันนี้คือเยอะมากนะครับ น่าจะไฟไหม้ ไฟป่ายังเข้าไปไม่ถึงนะครับ เพราะว่าน่าจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผม ที่ไฟป่าไหม้นะครับ เพราะว่ามันแป๋นนะครับ บ้านผมเอิ้นมันแป๋น ก็เลยตรงนี้มันก็เลยแป๋นไปเลย แต่ตรงบริเวณนี้มันก็สิฮกนะครับ ฮกรกนะครับนี่ หน่อไม้มันก็เลยสองขยะนะครับ ใบมันสองขยะ แต่ว่าหน่อนะ เขามาเก็บเอาแล้วนะครับผม หาแข่งกับหมูด้วยนะครับผม หมูป่าก็ขึ้นมากินหน่อไม้ นี่ครับ จะเป็นว่านนะครับผม ก็ ดอกน่าจะเป็นสีขาวนะครับผม อันนี้จะเป็นต้นว่านที่อยู่บนภูเขานะครับผม ผมเห็นตรงห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ นะครับผม ที่ เขาชอบเอาไปปลูกกันนะครับผม ตรงบริเวณริมน้ำนะครับ ริมน้ำหรือว่าริมน้ำตกนะครับนี่ อันนี้อยู่บนป่าเลยนะครับผม ขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับผม ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะครับ ก็ต้นเขียวขจีออกดอกสวยนะครับผม ออกดอกทุกต้นเลย ก็สวยฉบับแบบดอกไม้ป่านะครับผม นี่ครับ ต้นที่กำลังออกก็มีนะครับนั่น อันนั้นก็จะเป็นต้นที่กำลังออก อันนี้ก็คือออกรอบานนะครับนี่ อันนี้ก็คือรอออกดอกออกบานนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผม ไปครับผม ลงไปแกงหน่อไม้ ที่บ้านนะครับ ผมก็ได้หน่อไม้แกงประมาณกำหนึ่งนะครับ แล้วก็จะลงไปแกงที่บ้านนี่ครับ หน่อไม้ก็อยู่ ในถุงผมนะครับ ซึ่งผมก็ เก็บไว้ในถุงแล้ว แล้วก็จะเดินลงไปแกงที่บ้านเลย น่าจะแกงกินตอนเย็นนะครับผม ครับผมสำหรับผมนะครับพรานหมีก็ได้มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่เข้าป่านะครับผมเข้าป่าแล้วก็ เข้าไปทำธุระในเมืองต่อนะครับผมตอนนี้ก็ได้มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ซื้อต้นไม้มาปลูกด้วยนะครับผมเป็นต้นมะเขือนะครับ เพราะว่ายังเพาะไม่ได้นะครับผมแถวบ้านยังแล้งอยู่ ก็เลยได้ซื้อจากตลาดนะครับผมมา ต้นละ10 บาทนะครับมาปลูกไว้ที่หลังบ้านนะครับเอาไว้กินนะครับผม เพราะว่า จะได้ เดินมาหลังบ้านก็จะได้มีมะเขือกินเลยนะครับผม ก็ขุดหลุมแล้วก็เอามาปลูกนะครับ ปลูกแล้วก็จะรอรดน้ำนะครับผมซื้อมาปลูกก็ ไม่ได้เยอะนะครับผม ปลูกเสร็จก็ให้อาหารไก่นะครับผมไก่ที่ผมใช้ไว้เอาไปต่อนะครับผมเอาไปต่อที่ป่า นี่ครับสวยไหมครับผมอันนี้จะเป็นไก่ต่อนะครับเขาเรียกไก่ต่อ ขอรดน้ำสักครู่นะครับผมปลูกเสร็จเราก็ต้องรดน้ำนะครับเพื่อ เพิ่มความ สดชื่นนะครับผมให้กับต้นไม้ที่เราปลูกมันจะได้ งอกงามนะครับผม เราก็จะได้เก็บผลผลิตนะครับผมโดยที่ไม่ต้องไปซื้อคนอื่นนะครับเดินมาหลังบ้านก็เก็บได้เลยอันนี้ก็จะเป็นกระถาง ผักบัวนะครับผมผักบัวผักหอมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นมะบวบนะครับ แล้วก็จะมีผักหวานนะครับตรงบริเวณหลังบ้านนะครับผมซึ่งผมได้นำมาปลูกไว้ประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับผมในส่วนของบางต้นก็จะเป็น ปีกว่าๆก็มีนะครับผม นี่ หลังบ้านก็คือผักหวานจะไม่ออกยอดแล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นฟืนนะครับที่ผมมาหา เอาไว้ก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็จะมีผักชะอมนะครับผมชะอมหรือว่าบ้านผมเรียกว่าผักเน่า นะครับ ก็ปลูกไว้กินกับแกงหน่อไม้นะครับผม ใส่แกงหน่อไม้ใส่แกงอย่างอื่นก็ได้นะครับผมอันนี้อยู่ตรงบริเวณหลังบ้านแล้วก็มานึ่งข้าวนะครับผม นึ่งข้าวเพื่อจะทำกับข้าวตอนเย็นแกงหน่อไม้นะครับผมแล้วก็คั่วแมงแคง นี่ครับผมแมงแคงนะครับผม50 บาทนะครับแพงมากสำหรับผมนะครับผมเพราะว่าปกติผมไปหาที่ป่านะครับวันนี้ก็เลยได้ถือโอกาสซื้อมานะครับเพราะว่าแม่ผมอยากกินนะครับ ก็ซื้อมาก็ห่อละ50 บาทแล้วนะครับ ก็นำมาล้างนะครับนี่ผมก็จะนำมาล้างแล้วก็จะไปคั่วนะครับผม เขาเรียกคั่วน้ำ นี่ครับผมก็ได้ตั้งกระทะไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึงนะครับพอดีหมดพอดีเลยนะครับผม แล้วก็คั่วน้ำมันแล้วก็ใส่น้ำนิดนึง มี จวดๆเลยนะครับผมสำหรับแมงแคง50 บาทแพงมากนะครับผมสำหรับผม โอ้เอาไว้คั่วกินกับแกงหน่อไม้ จ้ำแจ่วนะครับ แซ่บมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นปิ้งส้มปลานะครับผม เป็นส้มปลาที่ผมได้ไป ตกเบ็ดนะครับผม ไปตกเบ็ด 2-3 วันก่อนนะครับ นี่ครับหน่อไม้ที่ผมได้ นำมาแกงนะครับผม ให้แม่ผมทุบไว้ให้นะครับ ผมบอกแม่ว่าผมจะมาแกงนะครับผม เพราะว่าผมไปซื้อของนะครับ ไปซื้อ
ทุบมาก็จะเข้า
เครื่องปรุงมาใส่นะครับผม เพราะว่า ผงปรุงนัวหมด ต้องไปซื้อผงปรุงนัวนะครับ
โอ้แล้ว
แม่ผมก็ทุบๆ
ใส่เห็ด
นะครับ ถ่ายก่อนนะครับผม ถ่าย เพราะว่าจะไปซื้อของมา เดี๋ยวกลัวแม่ทำเสร็จก่อนนะครับ แล้วพีคกว่านั้นก็คือแม่ผมแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โดยที่ผมยังไม่ได้ทำ ผมบอกแม่ว่าผมจะมาทาแกงหน่อไม้เองนะครับผม แม่ผมก็จัดการเป็นที่เรียบร้อย แกงหน่อไม้ใส่แมงกุดจี่ แล้วก็จะมีจิล้อนะครับผม จิล้อที่ผม ลงไปขุดนะครับ นี่ ที่ผมลงไปขุดแล้วก็แม่ก็แช่ตู้เย็นนะครับ แล้วก็ บางวันแม่ก็ลงไปขุดเองนะครับผม แล้วก็จะมีเห็ดกับอันเห็ดบดนะครับผม เห็ดบดที่มันเกิดตามขอนตรงภูเขานะครับ บ้านผมเรียกว่าเห็ดกระด้าง แล้วก็เห็ดบด ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม สำหรับเมนูพรานหมีที่ไปหาหน่อไม้มาแกงจาก ภูเขานะครับผม รสชาติก็อร่อยมากมายเลยนะครับผม สำหรับวันนี้